ท e, ักทายสบายดีและสวัสดี FC ถุกทานทีที่ตั้มนะครับส้มวันนี้เขากับได้เขาเดินทางเข้ามาไปนะวันนี้มาสองคนหลังจากที่เมื่อรอบก่อนบไดอันกินเมื่อนะแล้วกลับไปขึ้นมาใหม่เพราะว่ามีเบียดดวนกระทันหันว่าอะไรกัได้เมื่อกระทันหันบุร้หากินยังนะ น้ง,นง,นง,งแดงระวับบงทากมากมาเก็บหมากอันนี้หมากหมากหมากกัน,นัวโลนหมากอันนี้เเอามาตำกินเพราะมันคูออกมาได้เลือดทั้งนี้ นี่นะคือบอดที่เขามาอยู่รอบนี้อาชิบะนอนอยู่นี้เหมือนนี้ อันนี้กินก่อนเจ้หนอาจังสิได้ไปใส่มองั่งสิตำมกาขั่โหลนนะมันะไ,นไน่ตำมะาข่โหลนใสุ่ดแดงโอ้ไข่เนาะน แดงกับไข่เลยไข่ตแดงไข่ตัวแดงไข่ไข่คัวล่ะโอ้เหี้ยมะะันล่ะโอ้ยเฮ้ยทำทีแล้วไปดิตามมาเขาหลน ห่อโหลนใส่มดแดงดแล้วก็ละกะ2:00นอมมอดังฟืนดังไฟไหวแล้วก็สิไปหาใส่ม่องนะปะนี้ นี้เทา,นะา,าจะไปใส่ม่องนะทางไปเขาจะไปใส่ยุเทิร์ของผู้แลี้ยม่องกัน โอ้มักให้เป็นหมากได้นี่ได้อัดิจนด้วยหากมีกับบร้ายหมากมันนะ่ะลับขึ้นมาทางดงทีนะมาใส่มองค่ะ ได้มหาหอดบอลใส่มอ้อใส่อยู่นี้แหละ แล้วรครับพรอตัวผู้ใหญ่หนึ่งถือมองนะวางไรนีออ่นะรุดไรแต่มันตั้มมองตั้มไปอยู่เนาะตัวนี้ยังอยูย่ดิอยู่ตัวนึงมองกับ่แล่ะถือเลยนะถือตัวหนึ่งถือพระคอยใหญ่ตัวหนึ่งแต่ว่ามันเอาโบไราวางไดเนี่มันหลุดหลุดไป และวันนี้ก็สุดายใหญ่ใหกันไปหาหลัดสำแรงฮาบางเทีพอเหนือน่ายยำคำคำนี่มาเนี้ยมีแต่หอยมูปลานะดูหอยใจปลาสะกะายอยู่ อยู่นี่ใหม่ใ่ไหม ก็เริ่มคำเลยนะเป็นลมๆมันนี่ลมๆหนาว มีเป็นนกหน่อยนะม,มีนก,กน,นะนะได้กลับมาฮอดบอดนะมีแต่คำเต็มน่อยอย่ังสุดพยายามมองพอได้อันกินมืแรงตอนนี้มีปลาอยู่ตัวหนึ่งนะถึงมองเอาปุ่นทองกัน ก็มากครับไฟยักหมอนหมดและวันนี้กลางวันดูบนเศ้าวไว้ก็นะคำแลละตอนนี้กันน้ำหมอกลง สัมคมวันได้เนี่ได้ยินเสียงไก่ปลาคันอยู่บนน่อนแต่ตอนที่ไปเจาะมันนะมันบานคันจะน้อยได้จังสิไดไปยามมอง้องไปต้มกาแฟก่อนก็นไดีไปหากาญมือแรง อยู่นี่ก็คือผ้าหม่มเอาไปใส่เอาไปเต็นนะทุกอย่างอยู่นี่หมดมีขขาวสารน้ำอยู่ในกระสอบนี่น,น,นี่คือผ้าปูที่นอน นี่คือพรผอมเตรียมมาครบนำมานลยอยู่นี่มีเจียนะบินนี่บินเขับบินออกอยู่นี่ขางข้าวที่คนไทยเอิ่นขางข้าวคนลาวเอิ่นเจียนะฮะบินไปบินมาอยู่มันเขาถ้ำนี่แหละมันเป็นถ้ำหน่อยอยู่นี่ ข้าวอยู่นี่ฮะอ้าตวลายเลยคือว่ามันน้อยได้มันมันออกมาตอนแรกคำๆนี่แห้งลายตอนนี้ก็ฝนตกลงมาแลวบ้านี้คัๆนี่ แต่เราถือพยางมานนมันนี่พยางก่ะพยางขาดเกาและแต่ก็พ่อได้อัไนรนอยู่เนอะแตยกางเนะข้ามาแต่การได้ปลาพอได้ปีงูได้อยู่น่ดยนึงไม่ได้ถายามม่องื่อ,อืน่นแหละ้ ก่ได้กินแล้วก็นอนนะนี่คือบนนอนฮะ,ะ้คันฝนตกห้ามนะมันนี่ฝน,นตกวางได้เลตอนทำไปกานปลาแล้วก็ไปย่ามมองสิปิ่งปลากินก่อนนอนประกฏปลาเส่อม ปิ่งปลานะประกฏกับปลาเสื่อมจีพริกตำแจวอันนี้กินก่อนนอนโอ้โหไฟไหม เขาเลนะที่แก้วปลากับปลิงปลาปไากดลาเสือ่อมกินก่อนนอนกินข้าวนำกันเลยทุกคน มาให้เจ้าปากินหังจากเขากินเขากินน้ำแลยก็สิได้นอนนะบ้านี้ ิปนี้ก็สิได้ดปิดคลิปไปเพียงเท่านี้แหละขอบมาอะกับใจที่ติดตามแลคหับชมคลิปหนาพอกันใหม่